มาแอบของให้น้องหากันนะครับ
มีสามอย่างแต่อีกอย่างแอบไปแล้ว
มีสามหนึ่งเราจะอีกอันหนึ่งแอบไปแล้วนะครับ เราจะแอบกันก่อนเลยนะครับไปโอเคครับ ตอนนี้ก็ได้แอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะให้น้องไปหาเลยไปตอนนี้ครับน้องชอบกำลังหาอยู่นะครับ ไปเราไปดูกันเลยนะครับหาแล้วครับ เราซูมกล้องแป๊บนึงนะครับนะครับหาอยู่นะครับตอนนี้หายังไม่เจอเลยนะครับ นี่นะครับกำลังเด้งดึงเด้งดึงเลยนะครับ อย่าเล่นนะครับ อย่าเล่นครับ หาดีๆครับ
อย่าเล่น
โอเค
รีโมทเนอะ
โอเคนะครับ
นี่เขาเรียกว่าหาเราเขาเรียกว่าเล่นกันนี่วะ
โอเคนะ
อันนี้มีสองอันหาสองอันด้วยนะ
ไปเลยนะครับ มา ตอนนี้นะครับก็ได้กำลังดูอยู่นะ
ก็มาหาจอ ตอนนี้ไม่เจออะไรเลยครับ
โอเค นะ
อาจจะเจอนะครับ
โอเคครับวันนี้ได้เจอไปหนึ่งอันแล้วนะครับ
ตอนนี้เจอแล้วนะครับอย่าหยิบให้ครับอย่าหยิบให้ครับ
มาหยิบไปเลย อุ้มออกมานะครับโอเคได้มาแล้วครับ
เอาไปครับ
ก็คืออันนี้นั่นเองโอเค
ในนี้ไหม ไม่มีไม่มี
เราจะตัดไปก่อนว่า อันนี้ครับกำลังหาอันต่อไปอยู่นะ เดี๋ยววันนี้น่าจะลงสองคลิปไหมไม่รู้กันก่อนไป นี่ครับมาอยู่เลย
อาจจะมีต่อ อี พี หลาย อี พี เลย
นะครับน่าจะมีต่ออีก อี พี นะครับผมโอ้ยสนใจอันนี้นะครับโอ้ my god นะ
เฮ้ย
อันนี้นะครับ
เจอแล้วหนึ่งใบ
อันนี้นะครับ
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค เราจะถ่ายมุมกล้องแบบหลังๆก่อนนะครับ โอเคนะครับ มาแล้วครับ ยังหาอยู่นะครับผม
อยู่ไหนวะ ไม่รู้
หานะครับ
ไอ้กล้องอ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วที่โซเอลหนูเห็นแล้ว
นี่ครับอันนี้ครับกำลังหาในตู้ไม่มีครับในตู้ไม่มีนะครับ
คือตรงนั้นไม่มีไม่มีไม่มีคือเห็นเลยใช่ไหมคือมันมองเห็นเลยเหรอเพิ่งเห็นนานแล้ว
อันนี้ครับ อันนี้ครับกำลังหาอยู่
เห็นตั้งเห็นตั้งแต่ตอนที่พี่โชยังไม่มา
อันนี้
คือมองเห็นเลยเหรอ
หาอยู่นะครับผม
มันมองไม่เห็นเอ้า
กำลังหาอยู่นะครับ
มองเห็นได้ไง
โอเคนะครับ
ไม่รู้หาด้านล่างก่อน
นี่นะครับหาด้านล่างอยู่นะครับ
เอ้ ยถุงอะไรตรงนั้นอ่ะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะเราโอเค
ไม่ใช่ ตรงนั้นไม่ใช่
ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ
ตรงไหนตรงไหนชี้ก่อนชี้ชี้
โอเคเราขออย่าให้คลิปยาวนะเฮ้ยอย่าอย่าให้คลิป
ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ยอย่าอย่าอย่าส่งนะ
ยาวนานนะครับเราก็ขอตัด ปุ๊บโอเคนะครับเรามาอีกทีนึงแล้วนะครับผมถ่ายคลิปนะครับ
เฮ้ยทำไงวะตัดต่อ ถ่ายคลิปอยู่นะครับ
โอเคยอมแพ้ไหมครับ
ตอนนี้เรา
ยอมแพ้ไหมครับ ยอมแพ้ไหมครับ
ไม่เคยยอมแพ้
น้องชอยยอมแพ้ไหมครับ
ตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มีเลยตัดตรงนี้ออกไปเลยนะมันอยู่ตรงไหนวะ หาเอาสิ
หาดีดีดีครับ
ย้ายอยากได้คำใบ้ไหมอยากได้
โอเคเราจะทายคำใบ้ให้ดูครับไป
คำใบ้คือ อยู่ด้านหลัง
ปุ๊บโอเคนะครับ มาอีกทีหนึ่งกันแล้วนะครับ
ไม่เสียงเลย
มาอีกทีกันกันแล้วนะเราจะดูไปเรื่อยๆกันเลย
ดีๆนะ
ตอนนี้ยังหายังไม่เจอเลยนะ
เออคิดอีกทีนะ ตรงนั้นไม่มีไม่มีบอกเลยตรงนั้นไม่มี
นะ
แล้วมันจะอยู่ด้านหลังยังไงวะแล้วใครจะไปรู้ด้านหลังสีน้ำตาลมีเสียงได้
นะครับ หาก่อน นะ กำลังหาอยู่นะครับ
เอ้ ย แล้วมันต้องอยู่ตรงไหนสักแห่งนึง
นี่ครับกำลังหาอยู่
วิเชอวิเชอ บอกอะไรนะ
โอเค
ที่มันเอาตั้งไว้ข้างๆกับคอมอ่ะบอกแค่นั้นแหละ
โอเค
ถ้ายังไม่รู้นี่คือว่าอะไรตั้งข้างกับคอมที่มันจะมีเป็นเสียงออกมา
นี่นะครับ โอเคนะครับดูนะครับ
เมาส์อ่ะเมาส์บ้านเจมีเสียงออกมา
ไม่ใช่
อะไรวะที่ตั้งข้างวิทยุ บ้า
คอมอะถ้าอยากให้มีเสียงต้องใช้อะไร
ไม่ใช่ ต้องใช้หูฟัง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ใช้อะไรวะ บอกใบ้คำเดียวไหมลำ
ลำโพง
ลำโพงก็บอกไปแล้วเมื่อกี้เอาวิทยุบอกวิทยุลำโพงอยู่ตรงไหน
เออ โอเคนะครับโอเคเราจะไปตัดก่อนนะครับตอนนี้กำลังหาอยู่นะครับ
เออแล้วแกรู้เองเลยว่าอันไหนมีลำโพงบ้าง
มันอยู่ตรงนั้นแหละครับมันอยู่ตรงนั้นนะครับ
ตอนนี้นะครับเขาเกือบหาเจอแล้วครับหาเจอแล้วครับ
เจอหรือเปล่าเจอหรือเปล่าฮะ เอาก็เจอจนได้นะครับผม
โอ้หาตั้งนานเกเดินพี่ชอยเขาเดินเขาเดินอยู่ตรงนี้สามรอบครับโอเคนะครับเราก็จะมา
เอามาครับ นี่นะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะ แบบนี้นะ
ตรวจใหม่เลยนะครับว่าเราจะมาตรงนี้ขอโอ้ย
โอเคเราเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อนนะ โอเคนะครับเอาไว้เรียบร้อยเราไปดูต่อเลยครับ
จะมาหาใหม่แบบ
โอเคครับคลิปจะไม่ยาวครับผมประมาณห้านาทีหรือประมาณนั้นแหละครับ
แบบส่วนสีมากกว่าเดิม ตรงนั้นไม่มี ส่วน
น่าจะไม่ถึงสิบนะดูไปก่อนดูไปก่อน
พี่โสไว้หน่อยบอกของ
โอ้ไม่แน่ใจนะ
ตรงนั้นอย่าไปแอบ
ครับผม
ตรงนั้นไม่แอบอยู่แล้วว่าเปล่า
ดูกันนะครับว่าจะหาเจอกันหรือเปล่า
ห้ามแอบที่พระ
หาเจอหรือเปล่าปุ๊บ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 
พี่โสไว้ไหนวะ ไว้ไหนครับไว้ไหนครับ
ไว้ในถุงปูนตรงนั้นนะครับผม
มันหายากเกิน โอ้โหอันสุดท้ายคือกล่องเนี้ยมันเนียนมากเลย
ไม่ต้องชี้ ยอมแพ้ไหมครับผมยอมแพ้ไหม
ไม่ยอมเหมือนอันสุดท้ายมันเป็นกล่องอ่ะเออมันไม่ได้อยู่ที่หมอนตัดหมอนทุกอย่างออกไปเลยแต่ว่าต้องเก้าอี้ไม่ใช่เก้าอี้
ได้มันเป็นกล่อง ไม่ใช่เก้าอี้ด้วย
โอ้ยมันอยู่ตรงไหนอะไม่ได้อยู่บนพื้นด้วย
ขอคำ ก็มันอยู่เป็นเก้าอี้แต่ไม่ใช่เก้าโซฟานี้นะคร
อัยู่บนเก้าอี้แต่ว่าไม่ใช่เก้าอี้นี้
บ ฮะ ใช่
อยู่บนเก้าอี้แต่ว่าไม่ใช่เก้าอี้นี้
ไม่ใช่เก้าอี้นี้
ในห้องครัวไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ห้องปู
อยู่บนเก้าอี้ก็เหลืออันนี้อันสุดท้ายเออเก้าอี้ไง
ไม่บอกไม่บอกจะเจอหรือเปล่า
มา
เราเดินไปก่อนนะ
หา มันไม่ใช่ไง
โอเคมาแล้ว
อยู่บนเก้าอี้ อยู่บนเก้าอี้แล้วครับตอนนี้
หาดีๆนะครับเจอหรือเปล่าหาเจอหรือเปล่า
อยู่บนเก้าอี้
หาเจอหรือเปล่า
ระวังอันนี้มัน
หาดีๆนะครับ หาดีๆนะครับ
อย่าไปห้องผมไม่เช่า
หาดีๆนะครับ
เนี่ยแล้วว่า ของสกปรก
แต่ว่าในนี้ไม่มีใช่ไหม
เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้
แล้วอันนี้ไม่มีใช่ไหมเพราะของสกปรก
ไปตะเออ
ใช่ไม่มี
นี่ก็คือโต๊ะ เออเนี่ย
แต่ว่าอันนี้ไม่มี
อันนี้ไม่ใช่
ห้องเป็นโต๊ะ
โอเค
อยู่แล้ว เก้าอี้แล้วมันไม่ใช่โซฟาเก้าอี้ไหนวะ
ไม่บอกมันไม่ใช่โซฟา มันเป็นเก้าอี้ไม
ยอม้ไหมยอมมาเป็นเก้าอี้ไหม
ยอมเถอะ
นั่นน่ะเก้าอี้ไม้
หาดีๆมันอยู่ในมันไม่ได้อยู่ในเก้าอี้มันอยู่ในอะไรบางอย่างอยู่ในถุง
อยู่ในถุง บอกแค่นั้นแหละว่าอยู่ในถุงแต่ไม่รู้เลย
เออหาเจอจนได้นะครับจะเจอหรือเปล่า
เออโอ้หยิบถุงนี้ตั้งนานไม่เคยหยิบไปตั้งสองรอบไม่เจอ
นี่ครับถุงนี้ครับถุงนี้ครับถุงสี สีเลยครับหาเจอไหมครับ
แต่น่า จะได้
ปุ๊บโอเคเสร็จแล้ว
บ้านเนี่ยนะ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้จบกันไปแล้วนะครับขอขอบคุณครับ
ตกลงไม่มีอี พี สองนะครับ